ก็ขอสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับนะพบกันอีกเช่นเคยสำหรับช่อง LS สายแก่นะครับ วันนี้ก็มาในรูปแบบของมีเสียงพูดแล้วนะครับนะ วันนี้ก็อยู่ที่ตรงนี้นะครับเลียบมอเตอร์เวย์นะครับนะ <laughs> วันนี้ มีเสียงพูดหน่อยนะครับเพราะว่ามีพี่ๆสมาชิกเพื่อนๆนะครับบอกว่า ทำรีวิวให้ดูหน่อยนะครับรีวิวรถนะครับ จริงๆรถผมก็ไม่มีอะไรเลยนะครับไม่มีอะไรที่แบบ เด่นๆอะไรเลยนะครับนะครับเดี๋ยวก็มาพูดกันนะครับนะ อันนี้เป็นเครื่องเดิมๆนะครับ เครื่องเดิมๆเลยนะครับไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับไม่เคยถอดดูหัวน็อตครับ สนิมนะครับนะ ไม่เคยทำนะครับไม่เคยทำเครื่องทำอะไรเลยนะครับ เครื่องเดิมๆทั้งนั้นไม่รู้จะทำไงหม้อน้ำก็หม้อน้ำเดิมนะครับ เป็นหม้อน้ำเดิมนะครับเดี๋ยวจะไล่ไปตั้งแต่ ไล่เครื่องแล้วกันเนาะก็คือเครื่องเดิมๆนะครับ ก็ที่มี มาดูล้อแล้วกันล้อคือล้อเป็นล้อแม็กนะครับ แม็กของ อะไรล่ะRacing RCB ครับ RCB Racing Power น่าจะใช่นะครับน่าจะอ่านถูกนะครับเป็น RCB นะครับ ทั้งสองล้อเลยนะครับ อาจจะรีวิวตะกุกตะกักก็ขออภัยด้วยนะครับนะ ครับเป็น RCB นะครับล้อ RCB แล้วก็ยางเนี่ยนะครับยางหลังเนี่ยจะเป็น มิชลินนะครับผมใส่เป็นเบอร์60 ขอดูก่อนนะครับ 60/90 นะครับขอบ17นะครับ อันนี้ยางหลังจะเป็นยาง tubeless นะครับ ก่อนหน้านั้นนะครับก่อนหน้านั้น ก่อนที่จะมา เปลี่ยนเป็น ล้อแม็กนี้ก็คือเป็นยางเป็นล้อ DAD นะครับตั้งแต่ยุคโห20 ปีที่แล้วนะครับ ก็คือ ผมขี้เกียจไปเปลี่ยนเป็นซีลุงซีลวดนะครับ ก็เลยเปลี่ยนเป็นล้อแม็กไปเลยนะครับเพื่อที่จะอนาคตก็อยากจะใส่เป็นยาง tubeless ไปเลยนะครับนะ ยาง tubeless นะครับ ทั้งแต่ละล้อหน้านะครับล้อหน้าจะเป็นยางยังเป็นยางที่มียางในอยู่นะครับนะล้อหน้า RC Power Racing Boy นะครับขอล้อ Racing Boy RCB เหมือนกันนะครับนะ แล้วก็ไล่ถึง ส่วนแฟริ่งนี่ก็คือเปลี่ยนเป็นของเทียมนะครับนะเพราะของเก่ามันโอ้ มันผุหมดแล้วครับไม่ไหวแล้ว ของเดิมติดรถนะครับ พังหมดแล้วนะครับแต่ไฟหน้ายังเป็นของเดิมอยู่นะครับ ไฟหน้าผมใส่หลอด LED ไปหลอดนึงนะครับข้างนี้ไม่ได้ใส่นะครับนะ แล้วก็มีไฟสปอตไลท์นะครับข้างนี้ ใส่ไปหลอดเดียวเหมือนกันนะครับเพราะว่าแบตเตอรี่มันแค่ลูกเดียวนะครับ หลอดนี้รู้สึกว่ามันจะกินไฟไปที่2แอมป์นะครับนะ แบตเตอรี่ที่ผมเปลี่ยนใส่ก็คือเป็นแบต ถ้าแบตเดิมๆของโรงงานนี่คือแบต3แอมป์นะครับ แต่นี้ผมใส่เป็น5แอมป์นะครับนะ ก็คือ <coughs> ก็ใส่ได้นะครับนะ <coughs> อาจจะฝืนๆหน่อยตอนใส่นะครับ เอียงลงมาล้มเอียงนะครับนะปกติมันจะตั้งเนาะ พอเป็นลูก5แอมป์เนี่ยมันจะยาวขึ้นเราก็ต้องเอียงทางด้านนี้นะครับนะมานี้ลองแกะกันดูก็ได้ครับนะ แล้วก็มาพูดถึงเรื่องท่อนะครับ ท่อเป็นของ SJR นะครับ <coughs> แต่ตัวปลายนี่ผมเอาโทษทีนะครับแต่ตัวปลายนี่ผม ใส่เป็นของ ที่ถอดไส้ได้นะครับ เนี่ยครับสนิมเยอะหน่อยนะครับตัวปลายนี้จะ ถอดไส้ได้นะก็เลยอัดไอ้แก้วเข้าไปด้วยนะครับ เพื่อเก็บเสียงนะครับนะ มาพูดถึงเรื่องพักเท้านะครับเกียร์โยงนะเกียร์โยงนี่โอ้โห นานมากเลยนะครับ20 ปีแล้วนะครับ เป็นยี่ห้อโยชิมุระนะครับ นี่ครับเขาบอกว่า Over Racing Project 2000 Project 2008 Japan นะครับ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันของแท้หรือของปลอมผมก็ไม่รู้นะครับนะ ดูด้านนี้ก็จะเป็น เนี่ยครับ20 ปีที่แล้วนะครับนะ ก็เกียร์ก็จะเป็น เกียร์กลับนะครับกลับด้านหมดเลยนะครับเกียร์หนึ่งจะ งัดขึ้นแล้วก็2 3 4 5 6ก็เหยียบลงข้างหน้าเลยนะครับนะ ก็ตอนที่เปลี่ยนใหม่ๆก็จะมีหลงทิศหลงด้านเหมือนกันนะครับนะ ก็เกือบหัวทิ่มเหมือนกันนะครับสำหรับเกียร์กลับนะครับนะต้องถ้าเปลี่ยนก็ต้องค่อยๆค่อยๆปรับความคุ้นเคยความจำนะครับนะ ไม่งั้นอันตรายนะครับนะเรื่องระบบเกียร์ นะครับ แล้วก็ อะไรอีกล่ะก็มี ตุ้มปลายแฮนด์ก็ไม่มีอะไรนะถังน้ำมันนี่ก็คือเปลี่ยนใหม่เหมือนกันนะครับนะเพราะว่าของเดิมมัน โอ้ไม่ไหวนะครับนะ มันผุนะครับผุแบบ ยับเยินเลยนะครับก็ต้องซื้อ ในสภาพมือสองนะครับ ก็ต้องยอมนะครับนะ ถ้าของใหม่ของโอ้โหถ้าได้ก็คงแพงมากนะครับ นี่น็อตยังเป็นสนิมอยู่เลยนะครับนะ ไม่มีอะไรมากครับแค่ก็มีแค่นี้เรือนไม้จริงๆก็ใช้ได้นะครับแต่ว่าผมไม่ได้ต่อสายนะครับไม่ได้ต่อสาย ก็มันชอบขาดบ่อยนะครับ ตัวเฟืองมันชอบขาดนะครับ เฟืองมันชอบพังนะครับ แม้กระทั่งนี่วัดรอบนะครับวัดรอบก็จริงๆก็อยากจะใส่วัดรอบของดิจิตอลด้วยแล้วครับเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับแต่ถ้าเกิด ใส่ไม่วัดรอบสายเนี่ย น้ำมันมันชอบซึมตรงนี้นะครับ จริงๆเฟืองวัดรอบเนี่ยเปลี่ยนไปทีหนึ่งแล้วนะครับนะ แต่พอผมถอดออกมันหยุดซึมนะครับ ก็อาจจะเป็นที่สายวัดรอบด้วยแหละแล้วก็เลยมีตัวอุดนี้ตัวอุด วัดรอบไว้นะครับรูวัดรอบไว้ด้วยนะครับนะ ประมาณนี้นะครับก็ไม่มีอะไรนะครับนะไม่มีอะไรเลยนะครับไม่รู้จะโช้คนะครับโช้คจะเป็น โช้คของ YSS นะครับ ความยาวเท่าเดิมเลยนะครับความยาว265มิล นะครับโช้ค YSS นะครับ ก็จะแข็งขึ้นหน่อยแข็งกว่าตัวเดิมหน่อยก่อนหน้านั้นก็เป็นโช้คสั้นนะครับผมโหลดนะครับนะ แต่มันเตี้ยเกินนะครับก็คือง่ายๆคือมันขับลำบากสำหรับผมเองนะครับ คือตอนวัยรุ่นก็อีกเรื่องอีกอย่างหนึ่งนะครับแต่ว่าตอนอายุเท่านี้ไม่ไหวครับขี้เกียจหยอดนะครับนะ โช้คหน้าเหมือนกันโช้คหน้าก็คือ ก่อนที่จะซ่อมมาขี่เนี่ยครับก็คือเป็นแกนแท้เอาไปตัดออก3นิ้วนะครับแต่ตอนนี้ก็ แล้วก็ไอ โช้คเดิมนะครับ ก็คือเป็นลงเป็นรอยน้ำมันรั่วเรียบร้อยก็ ไปซื้อ โช้คของโซนิก นะครับของโซนิกเป็นของโนวานี่แหละครับเนาะ จากศูนย์นะครับในราคา1,000 กว่าบาทแล้วก็1,800หรือพันผมจำไม่ได้พันเท่าไหร่นะครับ ก็เลยตัดซื้อมาแล้วก็ไปตัดให้เขากลึงตัดออกให้นะครับนะ3 นิ้วนะครับเหมือนเดิมก็โหลด3นิ้วนะครับแล้วในกระบอกโช้คก็เป็นโช้คเดิมกระบอกโช้คก็กระบอกเดิมนะครับ เยินมากเลยนะครับเนี่ย ในกระบอกโช้คก็จะมีตัว rebound ด้วยนะครับมีตัวหลอด rebound นะครับ หลอด rebound นะครับ มีอะไรอีก ก็ไม่มีแล้วครับคงจะหมดเพียงเท่านี้นะครับนะ คิดว่านะครับก็หม้อกรองก็เดิมๆทั้งนั้นเลยหม้อ คาบูก็เดิมๆนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะครับพวกเครื่องพวกอะไรไม่ได้ทำเลยนะครับ นอกจากท่อนะครับ ประมาณนี้นะครับก็ขอขอบคุณสำหรับการ request กันเข้ามานะครับสำหรับการ อยากให้ทำรีวิวให้ดูหน่อยก็ไม่มีอะไรมากนะครับนะก็ประมาณนี้สำหรับ เจ้า LS สายแก่นะครับก็คงจะลากันด้วยคลิปนี้ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับก็ขอสวัสดีครับ